แอนิเมชันชุดที่1นะคะ เราก็จะมาดูนะคะ กลไกการหดตัวของกล้ามเนื้อนะคะว่ามันมีการทำงานอย่างไรลำดับแรกนะคะ เห็นไหมคะ ลำดับแรกต้องมีการสั่งการจากระบบประสาทนะคะ มีการสั่งการจากระบบประสาทนะคะผ่านลงมาทางไขสันหลังนะคะวิ่งไปตามเส้นประสาทที่มาเลี้ยงกล้ามเนื้อมัดนั้น แล้วก็พอมาถึงที่ส่วนปลายที่บริเวณที่เรียกว่า neuromuscular junction ก็จะมีการปล่อยสารสื่อประสาทมาจับกับ receptor เกิดกลไกการเปลี่ยนแปลงสั่งการภายในกล้ามเนื้อให้เกิด กระบวนการหดตัวตามมานะคะ นั่นแปลว่าการที่กล้ามเนื้อหนึ่งมัดจะหดตัวได้นะคะก็ต้องมีการทำงานของสมองสั่งการในส่วนที่สั่งการเป็นปกตินะคะส่วนที่2ก็คือไขสันหลังที่เป็นทางผ่านก็ต้องปกติถ้าไขสันหลังถูกตัดขาดนะคะ พลังประสาทก็ไม่สามารถส่งผ่านลงมาได้นะคะก็จะเห็นว่าคนไข้ที่มีอุบัติเหตุไขสันหลังถูกตัดขาดเนี่ย การทำงานของกล้ามเนื้อที่มันอยู่ใต้ตำแหน่ง ที่มันตัดขาดลงไปเนี่ยก็จะเสียหน้าที่นะคะ ส่วนที่3เส้นประสาทก็ต้องทำหน้าที่ได้เป็นปกติสามารถนำพลังประสาทได้ดีนะคะ แล้วก็ส่วนที่4บริเวณรอยต่อของปลายประสาทกับกล้ามเนื้อ ก็ต้องเป็นปกติเนาะก็จะมีโรคบางโรคที่ คนไข้มีพยาธิสภาพของ receptor ทำให้อะซิลโคลีนไม่สามารถจับกับ receptor ได้ก็ส่งผลให้ไม่สามารถสั่งงานให้กล้ามเนื้อหดตัวได้นะคะ แล้วก็ท้ายที่สุดนะตัว โครงสร้างของเซลล์กล้ามเนื้อก็ต้องปกติด้วยนะคะ ทีนี้ เรามาดูต่อนะคะ หลังจากที่พลังประสาทเห็นไหมคะส่งผ่านลงมาทาง ใยประสาทที่มาเลี้ยงเซลล์กล้ามเนื้อนะคะใยประสาทนี่เรียก motor neuron เนาะใยประสาทสั่งการ ก็จะเห็นว่าตำแหน่งตรงนี้นะคะรอยต่อระหว่างปลายประสาทกับ เซลล์กล้ามเนื้อตรงนี้ที่เราเรียกว่า neuromuscular junction ก็จะเห็นลักษณะปลายแอ็กซอนนี้เป็นกระเปาะกระเปาะนะคะข้างในกระเปาะเนี่ยก็จะบรรจุสารสื่อประสาทที่สำคัญก็คืออะซิลโคลีนเนาะแล้วก็ส่วนเยื่อหุ้มเซลล์กล้ามเนื้อเนี่ย นะคะ บริเวณนี้เราเรียกว่า motor end plate นะคะคือเป็นบริเวณที่มัน มี receptor สำหรับจับกับอะซิลโคลีนอยู่ ลองสังเกตนะคะเกิดอะไรขึ้นเมื่อมีพลังประสาทส่งมาถึง ซูมเข้าไปเราจะเห็นว่าบริเวณปลายแอ็กซอนนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือ motor end plate เนาะเยื่อหุ้มเซลล์กล้ามเนื้อตรงนี้ ซูมเข้าไปเห็นไหมคะ เราจะเห็นว่าปลายแอ็กซอนที่ป่งเป็นกระเปาะจะมีถุงที่บรรจุสารสื่อประสาทอยู่นะคะ ฝั่งนี้คือเยื่อหุ้มเซลล์ของเซลล์กล้ามเนื้อนะคะ ตำแหน่งที่มี receptor เนี่ยมันจะเป็นรอยหยักนะคะ แล้วก็ท่อที่เห็นท่อแทงทะลุลงมาก็คือ T-tubule นะ เห็นไหมคะ เมื่อพลังประสาทมาถึงตรงนี้ มันก็จะมีการสั่งการให้มีการแตก ออกของถุงที่บรรจุสารสื่อประสาท นะคะ อะซิลโคลีนก็จะถูกปล่อยออกมานะคะ เห็นไหมคะ เม็ดเหมือนเม็ดช็อกโกแลตเนี่ย ก็คืออะซิลโคลีน ถูกปล่อยออกมาแล้วก็ไปจับกับ receptor นะคะ ที่เห็นเป็นสีเขียวๆนี่ก็คือ receptor ที่อยู่บนผิวของเซลล์กล้ามเนื้อนะคะ acetylcholine receptor เนาะ หลังจากที่มันจับกันเรียบร้อยเนี่ย มันก็จะ ทำให้เกิดการเปิดของ channel เห็นไหมคะ มีช่องตรงกลางเปิดออกเห็นไหมคะ เห็นไหมคะเปิดปุ๊บ ก็ส่งผลให้มีการเคลื่อนแลกเปลี่ยนระหว่างโซเดียมกับ โพแทสเซียม หรือที่เราเรียกว่าเกิดกระบวนการโซเดียมโพแทสเซียมปั๊มนะคะ ซึ่งสัดส่วน ที่มันปั๊มเข้าออกเนี่ยจะไม่เท่ากัน ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงศักย์ไฟฟ้าที่เยื่อหุ้มเซลล์นะคะ หลังจากที่เกิดโซเดียมโพแทสเซียมปั๊มเกิดการเปลี่ยนแปลงศักย์ไฟฟ้าที่เยื่อหุ้มเซลล์กล้ามเนื้อบริเวณนี้นะคะ มันก็จะส่งพลังประสาทนะคะ แผ่ซ่านลงไปตาม T-tubule นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูว่าเมื่อมันส่งไปที่ T-tubule แล้วเกิดอะไรขึ้นนะคะ กลไกภายในก็จะเกิดการหดตัวของเซลล์กล้ามเนื้อ และเมื่ออะซิลโคลีนจับแล้วเกิดการหดตัวจนจบภารกิจและหมดหน้าที่ ก็จะหลุดออกจาก receptor นะคะ ก็จะเห็นไหมคะตัวม่วงๆวิ่งมานี่คือ acetylcholinesterase อันนี้คือเป็นเอนไซม์ที่จะย่อยสลายอะซิลโคลีน ให้กลายเป็น acetic acid แล้วก็โคลีนนะคะ acetylcholinesterase เนาะ esterase เป็นเอนไซม์ย่อยสลายเสร็จแล้วก็จะนำ โคลีนกลับไปเป็นสารตั้งต้นในการผลิตสารสื่อประสาท เก็บไว้ในถุงเพื่อใช้ใน การหดตัวครั้งหน้าถัดไปนะคะ